เฮ้ยยูพัสบิกายไงกระผม Master Clear Game Kieoto นะฮะวันนี้เราก็จะมาล่ามอน ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ พร้อมกับสหายอีก2ตัวนะฮะ โอเค
โอเค
ไอ ไม่รีรอไปกันเลย ไป คลิปนี้ก็อาจจะเร็วหน่อยนะฮะ เพราะว่าลาแค่5ตัว ตาย ตาย โอ้ยฟันไม่โดนอ้าวโดนเฉย ตาย ตาย นี่ยังไม่ตายกันเนี่ย โอเคเอาไปหาพี่ตูนไปแตะขอบฟ้าซะ อยากออกไปแตะขอบฟ้า ได้ออกไปแตะสมใจ ไปดีมาดีลูกเอ้ย เดี๋ยวโปรแกรมมันอัดอยู่ป่าวะเนี่ย โอเคอัดอยู่ Go go let's go ไปยังไม่มีรอไม่รีรอ อันเนี้ยจ้าเอทำอะไรอยู่เยอะ ตอบกลับด้วย ไปทางไหนพระเจ้าเหม็นปากแกตายเลยอย่างนั้นน่ะ ใช้ยาสีฟันคอเก๋ไงกลิ่นปากหอมอ่ะ อุ้ยไข่ตุ้ย ตุ้ยตุ้ยตาย พระเจ้าเขาเหม็นปากตาย แล้วแห่กันพร้อมกันซะด้วย เดี๋ยวอีกหน่อยเองได้ไปหาพระเจ้าแน่นอน ออกไปแต่ขอบฟ้า สนุกไหม ไปหาพี่ตูนมา ไปอย่ามัวแต่แล่เนื้อ ใครอยากออกไปแต่ขอบฟ้าบ้าง เดี๋ยวช่วย ไปหาพี่ตูนอ่ะ มาเดี๋ยวช่วยพาไปหาพี่ตูน อยากออกไปแต่ขอบฟ้าใช่ไหม เอาเต็มตัว 1 2ไป เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวพาไปหาพี่ตูน ไป เอา 1 2 ไปไปไป เอาออกไปแต่ขอบฟ้า โอเค สนุกไหมหาพี่ตูน ตายเลย อยากออกไปแต่ขอบฟ้าใช่ไหมเราอะได้ไปสมใจแล้ว เอ้ย มาหาพระแสง ไปไปไป เดี๋ยวส่งอีกตัวไปหาพี่ตูน พร้อมกับไปหาพระเจ้าด้วย ให้พระเจ้าแนะนำสูตรยาสีฟัน หอม ไปไปไปโอ้ยแหลก ให้มันไปหาพี่ตูน เป็นลางดีของมันด้วย โอเค เจอหนึ่งตัว ไปหาพี่ตูน เดี๋ยวพาไป อยากออกไปแต่ขอบฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ เตรียมตัวออกไปแต่ขอบฟ้า ออกไปแต่ขอบฟ้าอีกรอบใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้เอาอีกรอบนะโอเคเอาอีกรอบ โอเคออกไปแต่ขอบฟ้าโอ้โห ไปหาพระเจ้าที่สวรรค์ให้เขาแนะนำยาสีฟันด้วยนะ ขนาดตายยังปล่อยกลิ่นปาก หอมนะสิท่า เหม็นเหม็นมาก หอมตาย ถึงได้บอกไงให้พระเจ้าแนะนำยาสีฟัน ใช้รุ่นอะไรเนี่ย ไปให้พระเจ้าแนะนำยาสีฟันซะลูก ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมเนี่ยอ๋อใช่ ไปกุด หำดินต่อเอ้ยหินดำ <laughs> หลุดแล้วหลุดแล้วแช็คหลุดแล้วแช็คหลุดแล้ว แช็คหลุดแล้ว เมื่อกี้หลุดหินหำดำมาแล้ว เมื่อกี้หลุดหำดินมาแล้ว เก็บหมุนไพรเก็บหมุนไพร เก็บ <gasps> เข้าใจไหมเก็บ <gasps> เฮิบ เก็บ <gasps> โอเคเก็บ <gasps> เสร็จละ อ้าวมีอีกตัวแล้วเนี่ย มีอะไรให้เก็บต่อไหมเนี่ย ไปแมปอื่นดีกว่าไหมเนี่ย โอเคไปแมปอื่นแล้วกัน โอเคนะฮะ สำหรับ part นี้ก็ต้อง ขอลาเพียงเท่านี้นะฮะ See you again ไปละ บ๊ายบาย